ด้วยฟุตบอลยูโรให้ติดตามกันนะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นเพลย์ออฟมีอยู่สองคู่ซึ่งก็สนุกทีเดียวนะครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือว่ายูโร สองพันสิบหก นะครับรอบเพลย์ออฟนัดแรก สวีเดนนะครับเอาชนะเดนมาร์ก สอง ประตูต่อหนึ่งอีกคู่หนึ่งยูเครนเอาชนะสโลวีเนีย สองศูนย์ นะครับเกมนัดที่สองของทั้งสองคู่จะสลับทีมเยือนมาเป็นเจ้าบ้านนะครับก็แข่งขันในวันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับส่วนนี้ครับฟุตบอลอุ่นเครื่องรัสเซียเปิดบ้านพบกับโปรตุเกสนะครับทั้งสองทีมอุ่นเครื่องกันแบบเขาเรียกว่าอะไรสบายใจเลยนะครับเพราะว่าได้สิทธิ์แข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก รอบสุดท้ายแน่นอนแล้วนะครับเกมนี้โปรตุเกสไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดนะครับแล้วนี่ครับนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ เฟดอร์สโมลอฟผู้เล่นรัสเซียเนี่ยใช้มือปัดบอลทำให้โดนใบเหลืองนะครับจังหวะนี้แล้วก็เกมก็ดำเนินมาเรื่อยๆนะครับก็สูสีจนสุดท้ายเนี่ยโรมันชิโครอฟยิงให้รัสเซียเฉือนชนะโปรตุเกสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก่อนหมดเวลาเพียงแค่นาทีเดียวเลยครับ ก็ชนะในบ้านได้สำเร็จ